เป็นวีเสียงดังนะครับของคุณปู่ GK ที่กำลังทำขบวน รถธรรมดา 260 น้ำตกธนบุรีนะครับ เลี้ยวออกมาจากถนนทรงพลกำลังจะวิ่งเข้าสถานีชุมทางหนองปลาดุก ซึ่งวันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้นะครับล่าช้ามาอยู่ 2 ชั่วโมงครับ ล่าช้า 2 ชั่วโมงจาก เหตุชนต้นไม้นะครับ แถวท่ากิเลนทำให้วันนี้ ขบวนรถล่าช้ามาครับ โดย รถนะครับ ขบวนรถจักรที่ทำ260มานะครับ มีการชำรุดกระจกหน้าต่างแตกครับ รถจักร GK ที่ทำขบวน 20 มาไปชนต้นไม้ก่อนถึงท่ากิเลนนะครับ ก็ ชำรุดกระจกหน้าต่างแตกไม่สามารถทำขบวนต่อมาได้นะครับ ก็ให้ GK 4004 นะครับที่ทำขบวน 485 มานะครับ สลับกันเอาหัวรถจักรของขบวน 485 มาทำขบวน 260 แทนครับ จากเหตุการณ์นี้ครับขบวน 260 ก็ล่าช้าไป 2 ชั่วโมงครับ